Fish oil หรือน้ำมันปลาเป็นอาหารเสริมที่เป็นแหล่งของกรดไขมันโอเมก้าสามซึ่งเป็นส่วนช่วยในการทำงานของของสมองลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ถ้าใครกำลังรับประทานอยู่อยากให้ลองศึกษาดูก่อนว่าน้ำมันปลาไม่ควรกินคู่กับอะไร เพราะหากว่าจับคู่กินพร้อมกันแล้วอาจทำให้ได้รับสารอาหารน้อยลง ประเภทที่หนึ่งก็คืออาหารไขมันสูง ระหว่างที่เราทานอาหารประเภทไขมันสูงเราก็ควรหยุดบริโภคน้ำมันปลา หรือว่าเราทานน้ำมันปลาอยู่ในช่วงนั้นเราก็ควรหยุดอาหารประเภทไขมันสูงเสีย หรือทานให้น้อยลง ประเภทที่สองก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะเพิ่มไตรกลีเซอไรด์เพิ่มสูงขึ้นและเพิ่มโอกาสมีไขมันพอกตับ อีกทั้งยังลดไขมันดีหรือ เอช ดี แอล ในเลือดได้อีก ดังนั้นงดแอลกอฮอล์ไปเลยจะดีต่อสุขภาพ ประเภทที่สามก็คือน้ำมันตับปลา อยู่หากรับประทานน้ำมันปลาอยู่แล้วเขาไม่แนะนำให้รับประทานน้ำมันตับปลา เพราะอาจเสี่ยงได้รับไขมันโอเมก้าสามจนเกินไป ประเภทที่สี่ก็คือยาที่มีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด เช่นยาแอสไพรินหรือยาวาฟาริน เพราะน้ำมันปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามมีคุณสมบัติต้านการก่อตัวของเกล็ดเลือด จึงจะไปเสริมฤทธิ์ของยาทำให้เลือดแข็งตัวช้าลงเสี่ยงต่อภาวะเลือดออกง่าย ดังนั้นหากกินยากลุ่มนี้อยู่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินน้ำมันปลา ประเภทที่ห้าก็คือยาลดความดันโลหิต หากเรากินน้ำมันปลาพร้อมกับยารักษาความดันโลหิตหรือสมุนไพรที่มีส่วนช่วยลดความดันโลหิต อาจเสริมฤทธิ์การลดความดันโลหิตของร่างกายทำให้ความดันต่ำลงไปอีก ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกิน ประเภทที่หกก็คือยาคุมกำเนิด เพราะว่ายาคุมกำเนิดบางชนิดอาจส่งผลให้น้ำมันปลามีประสิทธิภาพในระดับการลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้น้อยลงเช่นกัน และประเภทที่เจ็ดก็คือ ยาลดการดูดซึมไขมัน ยาชนิดนี้อาจลดการดูดซึมกรดไขมันโอเมก้าสามจากน้ำมันปลา จึงไม่ควรกินพร้อมกัน แต่หากจำเป็นต้องกินยาลดการดูดซึมไขมัน และน้ำมันปลาก็ควรห่างกันอย่างน้อยสองชั่วโมง หรือปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้ง ส่วนปัญหาที่ว่าน้ำมันปลากินคู่กับวิตามินซีได้ไหม สำหรับการรับประทานอาหารเสริมน้ำมันปลากับวิตามินซีพร้อมกันยังไม่พบหลักฐานทางการแพทย์ ที่แน่ชัดว่าจะเสริมหรือลดประสิทธิภาพซึ่งกันและกัน น้ำมันปลากินก่อนนอนได้ไหม เพราะไม่มีหลักฐานไหนระบุว่าทำไม่ได้นะ อย่างไรก็ตามแนะนำให้กินตามวิธีบนฉลากผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์เต็มที่ที่สุด ทีนี้ กินตอนไหนดีที่สุดล่ะ เขาแนะนำให้กินน้ำมันปลาพร้อมอาหารหรือหลังอาหารภายใน สามสิบ นาที เพื่อให้อาหารที่กินเข้าไปช่วยในการดูดซึมกรดไขมันจากน้ำมันได้ดีขึ้น อีกทั้งการกินน้ำมันปลาในเวลานี้ก็จะช่วยลดอาการข้างเคียง เช่นลดอาการคลื่นไส้ท้องเสียเรอหรือมีกลิ่นปากได้ด้วย ทีนี้ถ้าเราจะกินทุกวันล่ะมันจะอันตรายไหม ปกติแล้วในผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีควรได้รับกรดโอเมก้าสามประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือกินน้ำมันปลาได้สูงสุดไม่เกิน สามพัน มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งบางวันเราอาจได้รับจากอาหารที่กินอยู่อย่างเพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องกินผลิตภัณฑ์เสริมน้ำมันปลาทุกวันก็ได้ ทีนี้แต่ละคนอาจต้องการไขมันโอเมก้าสามในปริมาณที่แตกต่างกันไป ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์ก่อน